ชุมชนเจริญพัฒนาอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เกิดแนวคิดเดินตามรอยศาสตร์พระราชายึดแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเตรียมยกระดับพื้นที่ให้เป็นแหล่งความมั่นคงทางอาหารโดยการหันไปปลูกพืชล้มลุกนะครับแล้วก็เตรียมป้อนร้านอาหารรวมถึงโรงแรมในแหล่งท่องเที่ยวอันดามันทันทีที่พวกเขาได้รับการจัดสรรที่ดินจากสำนักงานที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครบทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบคนตอนนี้จัดสรรไปแล้วสี่สิบคนนะครับหลังเขาต่อสู้เรียกร้องให้มีการตรวจสอบพื้นที่สวนปาล์มของบริษัทเอกชนที่ใช้คนงานเป็นนอมินีมายื่นขอสิทธิ์ที่ดินสปก.กว่า สามพัน ไร่ติดตามจากรายงานคุณกวีวงศ์ธีรกุล
บ่อน้ำขนาดใหญ่กว่า สิบ บ่อ ถูกเครื่องจักรกลของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.จังหวัดกระบี่ขุดไว้เพื่อเป็นแหล่งน้ำรองรับกลุ่มเกษตรกรในชื่อชุมชนเจริญพัฒนาตำบลห้วยยูงอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่หลังเกิดแนวคิดเดินตามรอยศาสตร์พระราชายึดแนวเศรษฐกิจพอเพียงเตรียมยกระดับพื้นที่ให้เป็นแหล่งความมั่นคงทางอาหารด้วยการปลูกพืชล้มลุกให้เป็นไปตามความต้องการของตลาดป้อนร้านอาหารโรงแรมในแหล่งท่องเที่ยวอันดามันเพราะปัจจุบันภาคธุรกิจเหล่านี้ต้องซื้อผักจากภาคอื่น
คือพื้นที่ดินของเรายัง ยังไม่ทำการจัดสรรเราก็ ปลูกอย่างที่ว่า เราสามารถ ไม่ต้องไป กังวลกับมันค่ะ พอตอนนี้เรารอจัดสรรที่ดินอยู่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่ดินของเรามันอยู่ตรงไหนเพราะเรารอการจัดสรรมา ตั้งนานตอนนี้อยากให้รัฐบาลมาช่วยเรื่อง จัดสรรที่ดินนะคะ เราจะได้ รู้ว่าพื้นดินเราอยู่ตรงไหนเราจะได้ทำการเรื่อง ปลูกต้นมงต้นไม้ให้มันเป็นหลักเป็นฐานสักทีค่ะ
ชุมชนเจริญพัฒนาถือเป็นกลุ่มเรียกร้องที่ดินทำกินที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของจังหวัดกระบี่หลังเมื่อ แปด ปีก่อนมีการเคลื่อนไหวเรียกร้องให้สปก.นำที่ดินสวนปาล์มน้ำมันของบริษัทเอกชนมาจัดสรรให้กับคนจนเพราะตรวจสอบพบว่าบริษัทมีการใช้ชื่อคนงานจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนเป็นนอมินียื่นขอที่ดินสปก.เนื้อที่กว่า สามพัน ไร่ ล่าสุด ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าหลังเคยนำร่องมอบเอกสารครอบครองสิทธิที่ดินสปก.ให้กับชาวบ้านแล้ว สี่สิบ รายสมัยเป็นรัฐมนตรีช่วยการกลับมาของร้อยเอกธรรมนัสจึงสร้างความหวังให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
โอเค คือมาวันนี้นะครับตั้งแต่วันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงวันนี้นะครับเราได้เดินไปไกลแล้วเราได้มอบให้พี่น้องเกษตรกรวันนี้ก็มอบเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ หลังจากนี้ก็นโยบายก็จะต่อเนื่องจากที่ผมตั้งไว้นะครับต้องขอบคุณทางจังหวัดกระบี่นะครับขอบคุณท่านอดีตผู้ว่านะครับแล้วก็ท่านรองผู้ว่ารักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ที่ใส่ใจเรื่องชาวบ้านและร่วมกันแก้ปัญหาตลอด
<laughs> แกนนำชาวชุมชนเจริญพัฒนาบอกว่าการจัดสรรที่ดินให้กับชาวบ้านที่เหลืออีกหนึ่งร้อยรายยึดหลักเกณฑ์ตามมติอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดหรือคทช.จังหวัดกระบี่มีการนำชื่อชาวบ้านในตำบลห้วยยูงมาเติมหลายคนมีบ้านและที่ทำกินอยู่แล้วเมื่อมาเจอกับปัญหาอุปสรรคจึงไม่สามารถอยู่ได้ต่างจากชาวชุมชนเจริญพัฒนาซึ่งไม่มีที่ไป แม้หลายคนเป็นชาวบ้านจากต่างจังหวัดแต่เข้ามาปักหลักปลูกพืชประทังชีวิตมานานกว่าแปดปีกลับยังไม่ได้รับการจัดสรร
ความคืบหน้าในการจัดสรรเนี่ยเกิดขึ้นใน ในแปลง หกศูนย์หนึ่งเนี่ย พอจัดประชากรเข้ามาแล้วมันเกิดปัญหาตรงที่ว่าพอเอาคนนอกนอกนอกแปลงเข้ามานะครับ ก็เกิดการไม่อยู่อาศัยจริง แล้วก็มีการอยู่ไม่ได้ เพราะว่าสาธารณูปโภคไม่พร้อม เสร็จแล้วก็มีการสละสิทธิ์ไปบ้าง ก็ทำให้การจัดที่ดินไม่ประสบความสำเร็จ ก็อยากจะส่งเสริมให้ทางภาครัฐน่ะตรวจสอบพิจารณาคนที่ทำกินทำประโยชน์อยู่ใน แปลงจริงๆก่อนนะครับ เพื่อจัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง
ระหว่างรอการจัดสรรชาวชุมชนเจริญพัฒนาประทังชีวิตด้วยการปลูกพืชล้มลุกในพื้นที่ซึ่งยังไม่ได้รับการจัดสรรส่งขายในตลาดและเริ่มสร้างผลิตภัณฑ์หลังเดินทางมาศึกษาจากหลายชุมชนที่ประสบความสำเร็จ แต่ก่อนจะมีวันนี้พวกเขาต้องผ่านเรื่องร้ายๆทั้งการลอบเผาที่พักและถูกข่มขู่ด้วยอาวุธสงครามจากกลุ่มอิทธิพลท้องถิ่นกวีวงศ์ธีรกุล ThaiPBS รายงาน